หรือแม้กระทั่งนะครับ การเฉลยข้อสอบโอเน็ตวิชาภาษาอังกฤษนะครับ โดยเฉพาะข้อสอบ 4 ปีล่าสุดนะครับนะทั้ง 3 ระดับชั้นเลยตั้งแต่ป .6 นะครับป .6 ม .3 ม .6 นะครับม .6 ก็มีนะครับคุณ
มาเรียนต่อหน้า 31 นะครับ หนังสือ Smile 6 วิชาภาษาอังกฤษสำหรับนักเรียนชั้นป .6 นะครับ ในส่วนที่เป็นแบบฝึกหัดนะครับ Read อ่านนะครับ and complete ทำให้สมบูรณ์นะครับ โดยนำเอาคำในช่องสี่เหลี่ยมนี้นะครับนำมาเติม นั่นก็คือ it was at home yesterday I โทษทีครับ I was at home ฉันอยู่ที่บ้านนะครับ เมื่อวานนี้ I คู่กับ was นะครับนะ ก็เอาคำว่า was มาเติมก่อน ฉันอยู่ที่บ้านเมื่อวานนี้นะครับ in the morning ในตอนเช้านั้น I clean นะครับนะฉันทำความสะอาด my bedroom นะครับห้องนอนของฉัน After that หลังจากนั้นนะครับ I work ฉันทำงาน in the garden ในสวนนะครับ with dad กับคุณพ่อนะครับ I work นะครับทำงานกับคุณพ่อ We พวกเรานะครับ plants นะครับก็คือปลูกต้นไม้นะครับ some flowers ก็คือไม้ดอกนะครับ เราปลูกไม้ดอก In the afternoon นะครับ ในตอนบ่ายนั้น I ฉัน listen to music นะครับ ฟังดนตรีนะครับ and play games computer นะครับ และก็เล่นเกมคอมพิวเตอร์นะครับ Before dinner ก่อนที่จะรับประทานอาหารเย็นนะครับ I help mom in the kitchen ฉันไปช่วยคุณแม่นะครับทำครัวนะครับนะ ทำอาหารในครัวนะครับ After dinner หลังจากรับประทานอาหารเย็นนะครับ I watch TV นะครับ ฉันไปดูทีวี Then หลังจากนั้นนะครับ I talk to my Canadian friend นะครับ ฉันพูดกับเพื่อนชาวแคนาดานะครับผม on the internet ทางอินเทอร์เน็ต We พวกเรานะครับ chat for an hour นะครับ พวกเราพูดคุยกันนะครับ ประมาณ 1 ชั่วโมง เห็นไหมครับนำเอาทุกคำศัพท์มาเติมลงไปแล้วก็แปลให้ ทุกตัวอักษรเลยนะครับ ให้ write ให้เขียน about เกี่ยวกับ what you did yesterday ในสิ่งที่คุณได้ทำเมื่อวานนี้ use โดยการใช้ the text บทความนะครับ above ด้านบน as a model เป็นแบบ I was at school yesterday ฉันอยู่นะครับ ดูที่คำว่า was นะครับ เป็นอดีต ที่โรงเรียน yesterday เมื่อวานนี้ in the morning ในตอนเช้าที่โรงเรียนเมื่อวานนี้ I clean the blackboard ฉันลบกระดานนะครับ หรือฉันทำความสะอาดกระดานนะครับ กระดานดำ After that หลังจากนั้น I study math ฉันเรียนวิชาคณิตศาสตร์ study เปลี่ยน y เป็น i เติม ed นะครับ Science นะครับ วิชาวิทยาศาสตร์ and art แล้วก็ศิลปะ I ate นะครับ ate เป็นirregular verb นะครับนะ เป็นคำกริยาที่เปลี่ยนรูปเปลี่ยนเสียงนะครับ เป็นช่องสองนะครับ จาก eat เป็น ate ไม่เติม ed นะครับนะ ฉันรับประทานนะครับข้าวนะครับ at lunch ตอนเที่ยงนะครับนะ In the afternoon ในตอนบ่ายนั้น I study นะครับ เปลี่ยน y เป็น I เติม ed นะครับ ฉันเรียนวิชาภาษาอังกฤษนะครับ ดนตรีและก็ภาษาไทย After that หลังจากนั้น I play เติม ed นะครับ ฉันเล่นฟุตบอล with my friends กับเพื่อนๆของฉัน I went home ฉันกลับบ้านนะครับ เป็นช่องสองนะครับ เป็น irregular verb นะครับ go went gone did นะครับ ก็คือ do my homework เปลี่ยนเป็น did นะครับ เป็นช่องสอง and watch TV นะครับ และดูทีวี I ate นะครับ dinner ฉันรับประทานอาหารเย็น with my family กับครอบครัวนะครับ and I went to bed แปลว่าฉันเข้านอนนะครับ go to bed ก็เปลี่ยนเป็น went to bed with my brother นะครับ เข้านอนกับพี่ชายหรือน้องชาย จบหน้า 31 นะครับ
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.